สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำพวงมาลัยบุหงานะคะ ก็จะมีโถสำหรับอบนะคะทวนกับตะคันนะคะกรรไกรไฟแช็กแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ ที่เราจะใช้ในการทำนะคะส่วนที่2นะคะก็คือลูกสแกนะคะ ลูกสแกย้อมสีนะคะ ใบเตย แล้วก็พิมเสนหัวน้ำหอมนะคะ การอบดอกไม้นะคะ เรานำดอกไม้นะคะ ทั้งลูกสแกแล้วก็ใบเตยนะคะ ทั้งสองส่วนเนี่ยใส่ลงไปในโถวางด้วยทวนนะคะ แล้วก็ตัวเทียนก็จุดไฟให้เรียบร้อยนะคะ จุดแล้วก็รอให้ไฟติดทั่วนะคะ ติดที่ไส้ให้ทั่วให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้าเรารีบดับเกินไปควันมันจะน้อยนะคะ เมื่อได้ที่เราก็วางลงไปใน ตัวตะคัน กดให้ติดตัวตะคันนะคะ แล้วก็รออีกนิดนึง แล้วก็ดับ นะคะให้ควัน ลุกขนาดนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝา นะคะก็รอไว้สักหน่อยหนึ่งแล้วก็อบสักอีก2ครั้งนะคะ เมื่อเราอบควันเทียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็มาถึงกระบวนการของการ ปรุงนะคะปรุงตัวนี้เราจะใช้ส่วนของตัวหัวน้ำหอมกับตัวพิมเสนนะคะ ในส่วนแรกเราก็นำพิมเสนนะคะบี้ให้ละเอียดละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วก็โรยลงไปในขวดในโถนี้นะคะในโถดอกไม้ แล้วก็เอามือคลุกเคล้าให้ทั่ว นะคะ เมื่อคลุกเคล้าทั่วแล้วขั้นต่อมาก็คือการอบด้วยตัวหัวน้ำหอมนะคะ ก็ฉีดหัวน้ำหอมให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็เคล้าการอบบุหงาแห้งนะคะ ให้ใช้หัวน้ำหอมหรือน้ำปรุงเท่านั้นนะคะ ไม่ควรใช้น้ำอบไทยนะคะ เพราะตัวน้ำอบไทยเป็นน้ำมีโอกาสทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายนะคะ แล้วก็พอได้แล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ อบสัก3ครั้งนะคะในลักษณะแบบนี้นะคะ วัสดุสำหรับการทำพวงมาลัยบุหงานะคะ โปร่งนะคะ แล้วก็ดอกรัก2ขนาดนะคะกลีบเลี้ยง พลาสติกกลีบเลี้ยงผ้าเทียนอบได้นะคะ กาว ริบบิ้นนะคะ3ขนาดนะคะก็เลือกสีตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็แผ่นพลาสติกแล้วก็ไม้นะคะ นี่คือส่วนของวัสดุที่เราจะใช้นะคะ ถึงขั้นตอนของการทำดอกตุ้มนะคะ เราจะใช้ตัวผ้าโป่งนะคะ ตัดกว้าง4นิ้วนะคะ ยาว8นิ้วนะคะ แล้วก็พับทบครึ่งนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็จะหยิบตัว ลูกสแกกับใบเตยวางลงไป นะคะวางลงไปในลักษณะนี้ แล้วก็จับมุมด้านหนึ่งไปหาอีกด้านหนึ่งนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือตรงนี้ดันส่วนตรงนี้เข้าไป เก็บริมด้านนี้ รวบไปนะคะ แล้วเก็บมือริมด้านซ้ายรวบเข้ามานะคะนี้ ก็บีบ ให้ลักษณะรูปเป็น ยาวๆรีๆนะคะ นิดนึง ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะใช้ด้ายเบอร์60มัด พันดึง ให้แน่นแล้วก็ล็อกนะคะ พันดึงล็อก สัก3รอบนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะเราก็จะได้รูปแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดส่วนปลายตรงนี้ที่ออก นะคะอันนี้เราก็ทำสัก5ลูกนะคะในลักษณะนี้ ทำได้ให้ได้สัก5ลูกนะคะเพื่อเตรียมเอาไปร้อยอุบะนะคะ ขั้นตอนของการทำกลีบเลี้ยงนะคะก็ใช้กลีบเลี้ยงผ้านะคะทาด้วยกาวใส นะคะ ทาทั้งแผ่นนะคะ แล้วก็เอามาแปะลงบนกลีบเลี้ยงพลาสติก ค่อยๆแปะลงไปนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำสัก5อันนะคะ ตอนของการร้อยอุบะนะคะก็ใช้เข็มมาลัยนะคะแทงสะกิดขึ้นมานิดนึงก่อนนะคะ อันนี้ใช้ได้รูดมาสำหรับรูดมาลัยนะคะจะได้ดูแข็งแรงนิดนึงแล้วก็แทงมันขึ้นมาตรงกลางค่ะ ร้อยกลีบเลี้ยงลงไปก่อน นะคะแล้วก็ร้อยดอกรัก ดอกใหญ่4ดอกนะคะ แล้วก็ขนาดกลางนะคะ3ดอก นะคะรวมทั้งหมดก็ใช้ดอกรักทั้งหมด7ดอกนะคะรูดลงมา ไม่ได้ประมาณอันนี้แล้วนะคะร้อยทั้งหมด5เส้นนะคะ เมื่อเราร้อยได้5เส้นแล้วนะคะเราก็จะมาจับมาผูกรวมกันนะคะเวลาที่เราผูกก็จัดตรงจัดดอกรักให้เป็นเส้นตรงให้ดีนะคะ แล้วก็จับตัวแต่ละเส้นนะคะมารวมกันดูปลายของตัว ดอกตุ้มตรงนี้ให้เท่ากัน นี่นะคะ แล้วก็ใช้ด้ายอีกเส้นหนึ่งนะคะมามัด ดึงให้แน่นนะคะแล้วก็จับได้เส้นตรงกลางตรงนี้นะคะจับแยกออก ให้เป็นสองฝั่งลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็มัดรวบ สองครั้งนะคะ อันนี้ก็เตรียมไว้สำหรับอุบะอันนี้ขาเท่ากันนะคะเราเรียกอุบะแขกนะคะ เตรียมไว้นะคะ สำหรับตัวมาลัยนะคะก็ตัดผ้าโป่งนะคะกว้าง4นิ้วนะคะยาว20นิ้วนะคะแล้วก็จะใช้มือเย็บก็ได้หรือถ้าบ้านใครมีจักรนะคะก็ใช้จักรเย็บนะคะให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะเมื่อได้แล้ว เราก็กลับผ้า ออกมานะคะเอารอยตะเข็บไว้ด้านใน นะคะค่อยๆกลับออกมาระวังผ้าขาดนะคะ ใช้ไม้ช่วยค่ะ สองด้านนะคะเสร็จแล้วแล้วก็จากนั้นเราก็จะมัดพรมด้านนี้ไว้ก่อนนะคะ นะ มันก็จะเป็นกันเพื่อไม่ให้ดอกไม้ไหลลงไปข้างล่างนะคะแล้วก็เปิดปากด้านนี้ออกนิดนึงนะคะใช้ พลาสติกนะคะม้วนเป็นกรวย ม้วนเป็นลักษณะเป็นกรวยแบบนี้นะคะเป็นข้อแบบนี้ แล้วเราก็จะบรรจุตัวดอกไม้ใส่ลงไป นะคะ นะคะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้ช่วยดันนะคะ ดันเข้าไปเพื่อให้ตัวดอกไม้ลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ ก็ต่อเติมไป แล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็กรอกไปจนยาวพอสมควรแล้วแล้วกะให้แน่นนะคะตอนนี้ได้ความยาวประมาณโดยประมาณ12 นิ้ว 15 นิ้วนะคะประมาณ15 นิ้วนะคะความยาวนะคะก็ดึง ข้อพลาสติกออกนะคะ กดลงไปให้แน่นนะคะจากนั้นก็แกะอมด้านนี้ออก นะคะ แล้วก็ นะคะจับแล้วก็ นำสองข้างนี้มาผูกกัน ดึงให้แน่น แล้วก็มัดปมซะตรงนี้นะคะ ก็จะได้วงลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งตัวกันนะคะ นี่เตรียมไว้นะคะ ทีนี้มาส่วนของการทำโบนะคะเราก็เตรียมโบไว้3ส่วนนะคะส่วนที่1ก็คือสีโบผ้าต่วนแบบนี้นะคะแล้วก็ผ้าแก้วนะคะแล้วก็ผ้าต่วนเล็กๆนะคะ ก็เตรียมไว้อย่างละ2ชิ้นนะคะอันนี้ความยาวประมาณ19 นิ้วนะคะเมื่อได้แล้วเวลาที่เราทำนะคะก็เอาโบมาทบครึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็จับมุมตรงกลางเอาไว้นะคะผ้าลงมา1ชิ้นด้านขวามือผ้าทางด้านซ้ายมือมาก็จะได้เป็น6 2หูแบบนี้นะคะจากนั้นก็เอาเส้นตรงนี้นะคะย้อนกลับไป นะคะข้างนี้ก็ย้อนกลับมาตรงนี้นะ พลิกกลับขึ้นด้านบน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราใช้เข็มได้เนา พันเอาไว้ แล้วก็ พันล็อกตรงนี้เลยค่ะดึงให้แน่น นะคะ ดึงให้แน่น แล้วก็เก็บมัดเก็บให้แน่นเลยค่ะ นะคะ ได้ถึงหนึ่งข้างแล้วนะคะก็ตัดออก นี่ค่ะ นี้เราก็วางไว้ก่อนนะคะ ชิ้นที่สองก็ใช้สีนี้ วางทบครึ่งเช่นเดียวกันนะคะ พาดมา พาดด้านนี้นะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปตามเส้นนะคะแต่ว่าให้หันด้านที่เป็นสีเงาๆขึ้นนะคะ หันพลิกกลับ แล้วก็นาไว้นะคะ พันล็อกให้แน่นค่ะ นะคะแล้วก็ตัดได้ออก ค่ะก็จะได้เป็นชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่3ใช้โบเส้นเล็กนะคะ เหมือนกันนะคะวาง พาดไป ย้อนกลับนะคะ หันด้านที่มันเป็นสีเงาขึ้นนะคะ เงาไว้เช่นเดียวกัน พอได้แล้วเราก็จะเอามาวางบนสีผ้าแก้วนะคะ แล้วก็พัน ล็อกไว้ นี่เราได้2ชิ้นแล้วนะคะชิ้นที่3อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็มาวางซ้อนลงไป ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกัน แล้วก็ล็อกไว้ ค่ะเดี๋ยวล็อกไว้อย่างนี้นะคะพอตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปมได้ที่เราเห็นอยู่มันจะไม่เรียบร้อยใช่ไหมคะเราก็จะใช้ริบบิ้นอีกส่วนชิ้นเล็กๆนะคะ วางคาดตรงนี้ นะคะวางคาดก็คือส่วนประกอบที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะมีโบ2อันนะคะแล้วก็อุบะ1พวงแล้วก็ตัวมาลัยนะคะทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการแต่งตัวมาลัยนะคะส่วนของตรงนี้นะคะชายตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมคะก็มาเก็บพันไปให้เรียบร้อยนะคะ เราไม่ได้ตัดออกนะคะเอามาพันให้แน่น แล้วก็ใช้ด้ายเข็มตรึง ส่วนชายตรงนี้ให้เรียบร้อย ตึงให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ตัดส่วนปลายที่มันมีรอยลุ่ยออกให้เรียบร้อยนะคะอันนี้นะ ส่วนต่อมาที่เราจะประกอบเข้าไปก็คือตัวอุบะ นะคะอุบะตัวนี้เราแบ่งได้ออกมาเป็นสองส่วน นะคะ เส้นด้ายที่เป็นเส้นสั้นๆมากๆก็ตัดออก นะคะแล้วก็นำมาผูก ตรงส่วนที่เราเย็บไว้นะคะ เข็มตรงนี้ค่ะ มัดให้แน่นนะคะ พันย้อนกลับไปหนึ่งครั้งค่ะ ก็มัดย้ำ เพื่อไม่ให้ด้ายมันคลายตัวออกมานะคะโอเค เสร็จแล้วเราก็ตัดตัวนี้ออกค่ะ เราก็จะเหน็บนะคะในอุบะที่เราผูกเข้าไป ขั้นตอนต่อมาก็คือโบที่เราเตรียมไว้นะคะก็มาเย็บติดกับตัว พวงมาลัยนะคะ เราใช้วิธีการสอย แล้วก็ตรึงให้ติดกับตัวพวงมาลัยนะคะ สอยย้อนไปด้านหลัง ดึงด้ายให้แน่นๆนะคะแล้วก็ จากด้านหลังก็ค่อยๆแทงกลับมาด้านหน้านะคะ นี่ก็สอยติด ล็อกให้แน่นนะคะเพื่อไม่ให้ตัวโบมัน ดิ้นไปดิ้นมานะคะล็อกค่อยๆล็อกให้แน่น ดึงด้ายตึงๆนะคะอันนี้นะคะแล้วก็ แทงด้ายย้อนกลับมาด้านหลัง เพื่อใส่โบอีกด้านหนึ่ง ดึงด้ายแน่นๆนะคะ แล้วก็สอยกลับไปย้อนกลับไป แล้วก็แทรกได้เล็กๆตรงนี้นะคะ พยายามให้เห็นได้น้อยที่สุด อันนี้เกี่ยว โบกลับมาด้วย แล้วก็มาสอยอีกทีนึงนะคะ ดึงได้ให้ชิดนะคะ อันนี้เก็บผมได้ซะ ดึงให้แน่นๆนะคะพอแน่นแล้วเราก็จะตัดได้ตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็มาจับ วางโบให้เรียบร้อยนะคะทั้งสองด้าน นะคะอันนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับพวงมาลัยบุหงานะคะ ก็เป็นพวงมาลัยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ใช้เทคนิคที่แบบกระบวนการที่ไม่ยุ่งยากมากนะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากทำมาลัยแต่ว่าไม่อยากร้อยดอกไม้ที่มีกระบวนการที่ ยุ่งยากกับกลีบดอกไม้เล็กๆมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ อันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็ที่สำคัญคือมีกลิ่นหอมนะคะแล้วเราสามารถที่จะเอาไปมอบให้กับบุคคลสำคัญ หรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือในโอกาสพิเศษนะคะ อย่างเช่นในช่วงของวันสงกรานต์หรือวันเกิดอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถให้ได้นะคะ แต่ว่าก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการอบการร่ำนะคะ ที่เราจะต้องทำให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ ที่สำคัญของบุหงานั้นกลิ่นหอมต้องเป็นลักษณะของความหอมหวานนะคะ เพื่อเมื่อคนที่รับไปแล้วจะมีความรู้สึกว่าสดชื่นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ จากกันไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ